สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ ผมไต่เขียดมานะครับผมเมื่อคืน ไต่เขียดมาบ่ได้หลายเลยครับมันบ่ค่อยมี นี่ครับผมได้ประมาณสิบตัวนี่แหละคือ สิบ สิบประมาณสิบเอ็ดตัวสองตัว กะสิเอามาปักนี่ครับผม ไปน้ำหน้าเขาล่องเบิงว่าสิมีปลาคอใหญ่ตีบ่ กับ นี่ครับผมเบ็ด ในสิบ <laughs> สิบตัวสิบเอ็ดสิบสองตัว กับมันได้บ่หลายเนาะก็ถือว่า มาใส่พี่น้องเบิ่งกันว่ามันสิ มีปลาตัวใหญ่ตีเหยื่อเขียดเฮาบ่นะครับผมเพราะว่า เนี่ยครับผมไต่น้ำทางมันหยังสิ ไปก็ลูกน้องลูกน้องไล่ก่อนครับพี่น้องลูกน้องเห็นเขียดไล่คุบก่อนเลยบ่ได้ เลยได้บ่หลาย ก็ ส่วนใหญ่เขียดนี่อยู่น้ำทางครับผมน้ำถนน น้ำถนนเนาะเพราะว่าน้ำอันนี้มันหกมันจะบ่ค่อยอยู่ ก็ ไต่เอามาเสียบเบ็ดให้พี่น้อง เบิ่งครับผมว่ามันสิมีปลาตัวใหญ่ตีบ่ไปครับผม ไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ซิวลังยัวๆมาเลย ยันแต่สมุนผมเลยมาคุบเบ็ดก่อน พากันเรียนไปใส่บุ้งมัน เขียดอีโม่ครับ ก่อคาง โอ้ย น้ำมันจะหลับตัว เสียบลงแท่งมืองับรถมัน ตามมา เร็ว ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับจังถามมาเบิ่งผลงานกันครับผม สิบเอ็ดหลังสิได้ปลาบ่เหยื่อเขียดเฮาครับ มาเบิ่งเบ็ดเหยื่อเขียดกันพี่น้อง รอบค่ำเฮา โอ้ย โอ้โห ผมว่าแล้ว นี่ ทำงานแล้วครับผมเหยื่อเขียด <laughs> เหยื่อเขียดทำงานแล้วพี่น้อง โอ้ย แต้มแรกงามๆเลยครับ นี่แหละครับผมเหยื่อเขียดมากอีหลีงู โอ้ย จึงได้ยินเสียงปลาดิน ดินอยู่ใส่แล้วพี่น้อง ปลาดินปลาดิน โอ้โหหลังผล หลังผลดินพี่น้องไปไปเบิ่งกัน พี่น้องเบิ่ง เหยื่อเขียดเขาทำงานแล้วพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม ทำงานแล้ว อืม อยู่บ่ล่ะพี่น้องเฮ้ย บ่อยู่ อยู่ให้อยู่ บ่ อยู่ให้บ่อยู่ อยู่ครับอยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ อืม นี่ครับผม หูยสิบหลังก็ทำงานได้ครับ นี่ครับ ตัวงามเลย สวยๆครับ ส่วนใหญ่ไปทางเงียบนะครับ ไปทางเงียบเลย ยันในตัวหนึ่งอยู่ครับผม นี่ครับผมตะเวนตกดินแล้วครับ นี่ครับผมแต้มเฮาสวยๆครับโอ้ ว่ามันจะบดได้แล้วนี่ครับ เหยื่อเขียดนะครับได้มาบ่หลายก็ใส่ร่องเบิ่งครับพี่น้อง เด็กแกงเลยครับนี่ครับผม ยังถามมาลุ่นกันเหยื่อยังบ่หลาย เหยื่อมีบ่หลายอื่นเสายังมาเบิ่งกันครับผมว่าสิได้อีกบ่ ไปครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม มาเลาะเบิ่งเบ็ดเหยื่อเขียดสิบ สิบเอ็ดหลังเฮานะครับพี่น้องใส่ไว้ เมื่อวานผมใส่ไว้ช่วงซิตะเวนอยู่นะครับ ก็ค่ำๆมาเลาะเบิ่งช่วงหัวค่ำได้การอยู่ครับได้ตัวหนึ่ง เบิ่งครับว่า สิเป็นจั่งใดเนาะ เมื่อวานหลังนี้ ก็ถือคือกันครับพี่น้อง ถืองูครับพี่น้อง <laughs> ถืองูถืองู เอ้า หลังนี้มันหยัง กิน กัดกินเขียดผม โอ้ อุ้ย หลังนี้คือเป็นแนวนี้ครับ หืม อยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งลักษณะคันเบ็ดเด้อครับ เบิ่งลักษณะคันเบ็ด นี่ครับผมเขาใส่ไว้หมองนี้เบี่ยงไปปุ่น เบี่ยงไปปุ่นนี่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 พี่น้องเห็นป่ะ ผมบ่แน่ใจว่าหยังเด้อเนี่ยเขียด เขียดขึ้นสายจังซี่ ปลางู เดี๋ยวกันเบิ่งกัน เขียดขึ้นสายแบบนี้ ปลางูโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยอ่ะ เฮ้ย ครับผมโอ้ยตัวงาม ปลาครับปลา ว่าแล้ววันนี้ครับผม เขียดขึ้นซ้ายแบบนี้ มีสิทธิ์หลุดเลย ตัวสวยครับ ใส่งามเลยครับเหยื่อเขียดเฮา ครับผม เต็มสวยเต็มสวย เฮ้ย หลังนี่เป็นแนวนี้ โอ้ โห นี่ครับผม ตัวนี้ตาย โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ ครับผม เบ็ดสิบ <laughs> สิบเอ็ดหลัง เหยื่อเขียด ใส่ไว้ ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ครับผม ปลาก็ โตกำลังงามครับผมบ่น้อยบ่ใหญ่ เบิ่งผลงานกันครับ ครับผม ปลาเหยื่อเขียดเฮา นี่ต้นนี้ต้นนี้ยังสดใหม่อยู่ครับ งามต้นนี้ตายครับ ครับผม ผลงานปลา ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม วิธีแบบบ้านๆเนาะครับผมหาเหยื่อได้ซ้ำนี่เนาะ ผมหาไต่จับเอาน้ำ น้ำหิมทางสินะครับ ก็ พอได้มาปักเบ็ด หาปูหาปลานะครับผมก็นี่แหละครับผม ได้มาสามโต รอบหัวค่ำตัวหนึ่ง รอบหัวค่ำแล้วก็รอบไปรอบช่วงนี่ช่วงเช้านี่สองนะครับ ก็เป็นสามโตสิบเอ็ดหลังเหยื่อเขียด <laughs> ในการอยู่ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ่งนำกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ